ตาวะอีอา วะอุ อีอิบ
พฤ
ปึ
ศจิ
ตาอีอาอ ออโอปาอาออูอิบอี ไออาวิยา ปาอาไอ ไอ อา เอ แออู ออ โอไอจับ โอไปอี เอ กับอู
กรุณา
อาอูอา
แต่งตัว
เอหัว ไอ
สุภาพ
ตุตาบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย หอย
ก่อน
หอย
เข้าวัด
ตาหัว
ทำบุญ
ตาปู หอ
เลี้ยงปลา
อีมา
โปรดอย่า
บอลา
ทิ้งขยะ
อีอาอา จอไอ
บ่อ
หอ
เลี้ยงปลา
เอียปลาตา เอ
เล่านิทาน
ยาวอีอา โอ
โปรด
โอ
เล่า
ยาว
นิทาน
อีอาไอยาแปะอ วะ
ก่อนนอน
ตอตอ อีอาอา
อาหาร
อาอา
กรุณา
อาอูอา
เข้าแถว
ตาเอ ออีอาอา อากับอา
ทำงาน
กับอา หัวยะกับอา อีเอือ
หน่อยค่ะ
โตอา
จงบอก
โตโตวาแออูโอไปอีไปแออู
ขอร้อง
ออาอือแออู
ปฏิเสธ
ปะอีอี เอ หัว แมว อีอูจัน
คลองด้วย
อหัว
เป็น
เอ แออู
ขอร้อง
ออ อ เอไป
เธอไม่
เอไป
เคย
เอ บา
สนาม
อาอา เอ
เล่นนี้
อี
ประโยค
ไอโอ
ปฏิเสธ
แบบอีเอ สาม
โปรดใช้
โต โตไต สาม อา เอ
ประหยัด
อะอะ
ประโยค
ไอโออาอา
ขอร้อง
อาอา อี มีปุ่ม ใบจาน ใบ เมโอ
แมลง
เมอ
แมงมุม
เมปุ่ม
ไม่ได้
ใบจาน
เป็น
เม
แมลง
เมเอล
ประโยค
ไอโอ
ปฏิเสธ
ละอีเอ อา
กรุณา
อาอูอา
ถอด
อ
รองเท้า
โออา
ก่อนเดิน
อเอ
เข้าบ้าน
อาบา
ประโยค
ไอโออ
ขอร้อง
ออ อปูอา